สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกห้า ให้กับคนทั้ง เจ็ด วันเกิดเลยนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิด ขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีแล้วก็แม่นยำนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์สามใบนะคะ คนวันอาทิตย์มี Tower นะคะ มี โอ้ สิบดาบนะคะ มี สี่ สี่ดาบด้วยนะคะ คนวันอาทิตย์ต้องระวังเรื่องของสุขภาพให้ดีค่ะนะคะ ถ้าไม่เป็นสุขภาพจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเพศภัยนะคะนะ หรือไม่ก็ต้องถ้าเป็น ไม่เป็นทางร่างกายก็จะเป็นทางด้านจิตใจที่แบบว่าทำให้คุณทุกข์ทรมานนะคะ ใจนะคะ บางเรื่องบางอย่างคือแบบประมาณว่าทำอะไรต่อไม่ไหวเลยทีเดียวนะคะ ประมาณนี้เลยนะก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เรื่องมันอาจจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันก็ได้นะคะ หรือบางคนมันเกิดขึ้นมาแล้วค่ะที่ผ่านมานะคะนะ มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับคุณมาแล้วตอนนี้คุณต้องพักอย่างเดียวเลย ทำอะไรไม่ได้จริงๆนะคะ นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางกายหรือทางใจนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะนะคะ เรื่องปุบปับฉับพลันทำให้ตกอกตกใจทำให้ อ่า บาดเจ็บก็ได้นะคะ ทำให้ล้มหมอนนอนเสื่อได้เลยทีเดียวนะคะ นะ อ่า นะคะ เขาขอให้เป็นเบาที่สุดนะ ขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่า ไพ่บอกว่า อย่าคิดมากนะคะ ประมาณนี้เนาะ ไพ่ก็ทักเตือนอย่าคิดอะไรเยอะนะคะ หรือว่าอยากทำอะไรตอนนี้มันยังทำไม่ได้หรอกนะนะคะ มันยังเรียกว่ายังนิ่งๆอยู่นะคะ ยังไม่สามารถที่จะกระดุกกระดิกไปทำอะไรได้มากนะคะ ตามนั้นเลย ต่อไปคนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์มี The Empress นะคะ มีห้าดาบนะคะ และ อ่า Wheel of Fortune นะคะ เขาบอกคนวันจันทร์น่ะ ความอุดมสมบูรณ์ก็ดีแหละ บางคนระวังตั้งครรภ์นะคุณนะนะคะ อาจจะตั้งครรภ์ได้คุณผู้หญิงนะคะ นะ อ่า มีเรื่องของห้าดาบก็อาจจะมีเรื่องของการไปรับผิดชอบรับภาระอะไรอย่างเงี้ย อาจจะนอยๆหน่อยแต่ไม่ต้องนอยหรอกนะ เพราะว่าเราทำได้อยู่แล้วนะคะ คนช่วยไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะ สัญญาว่าจะช่วยอะไรเงี้ย หรือว่ามีหน้าที่ต้องช่วยแต่มันไม่ช่วยอะไรเงี้ยก็ปล่อยมันนะคะ ทำเองเลยนะ นะคะ มี Wheel of Fortune นะคะ อาจจะมีเรื่องของโชคชะตาที่มันพลิกผันเปลี่ยนแปลงนะคะ นะ ในวันนี้อาจจะมีการคืบหน้านะคะ ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะ นะคะ ขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่า นี่ไงมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ หลังจากเปลี่ยนไปแล้วมันจะดีขึ้นนะคะ ตามนั้นเลยนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ คนวันอังคารสามใบ วันอังคารมี สองถ้วยนะคะ มีหนึ่งดาบนะคะ มี ควีนไม้เท้านะคะ เขาบอกคนวันอังคารวันนี้นะนะคะ ทำอะไรเป็นคู่ๆนะคะ หรือว่ามีคู่นะคะ บางคนพบ อ่า คนโสดก็อาจจะพบเจอคนรักก็ได้นะคะ คนรักคนถูกใจนะคะ หรือวันนี้อาจจะได้พบเจอ partner หุ้นส่วนดี พบกัลยาณมิตรก็ได้นะคะ นะ อ่า แล้วก็บางคนเนี่ยคุณสุภาพสตรีนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายในเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงนะคะ อาจจะเป็นที่ อ่า ปวดท้องประจำเดือนเลือดลมมาไม่ปกติอะไรอย่างนี้ก็ได้ พบแพทย์นิดนึงนะคุณนะนะคะ ลองตรวจดูนะคะ นะ วันนี้คุณมีหนึ่งดาบทำอะไรก็จะสำเร็จได้ด้วยดีนะคะ นะ อ่า ค่อยๆคืบคลานไปทางที่ดีนะคะ เรื่องของหน้าที่การงานเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ก็โอเคอยู่นะคะ ตามนั้นเลย ขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่า มีเรื่องของการเดินทางนะคะ เที่ยวเล่นเย็นใจวันนี้ชิวๆนะคะ อยากไปไหนได้ไปนะคะ ต่อไปคนวันพุธนะคะ คนวันพุธมี King of Cup มีเด็กถือถ้วยนะคะ และ มี Ace of Wands นะคะ เขาบอกว่าคนวันพุธเนี่ยเจ้าชะตาวันนี้ อ่า ดูดีนะนะคะนะ King Cup เจ้าชะตาเป็น King Cup ก็ใจดีวันนี้นะคะ อบอ้อมอารีมีเมตตา หรือไม่ หรือเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นๆนะคะ มีความคิดเชิงบวกนะคะนะ จะได้ อ่า ทำอะไรกับเด็กๆดีนะนะคะ หรือว่าคนที่มีลักษณะคล้ายเด็ก จะได้โชคลาภข่าวดีจากคนเหล่านั้นนะคะ หรือวันนี้ได้ข่าวดีแหละนะ โชคลาภดีๆนะคะ อ่ะ เรื่องหน้าที่การงานมีการ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มี มีความมุ่งหน้าไปในทิศทางที่มันเจริญขึ้นมากขึ้น วันนี้อาจจะงานเยอะนะคะ แต่ว่าดีแน่นอนนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหน่อย The Sun อีกคน ดูดีบุตรบริวารให้โชคนะคะนะ อ่า นะคะ อืม บางคนออกรถใหม่หรือเปล่านะนะคะ แต่วันนี้วันนี้ดวงแข็งโป๊ก มีแสงสว่างดี ทำอะไรทำวันเนี้ย ทำกับคนอายุน้อยๆ หรือคนที่สดใสร่าเริงเหมือนเด็กอะนะคะ ขึ้นหมดเลยนะคะ ทำอะไรรีบทำวันนี้ วันดีของคุณนะคะ ต่อไป คนวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสมีสี่ถ้วยนะคะ มีควีนไม้เท้านะคะ และห้าเหรียญนะคนวันพฤหัส อ่าเขาบอกคนวันพฤหัสหงุดหงิดงูงี้หน่อยนะบางคนปวดท้องปวดไส้ไม่ค่อยสบายเนื้อไม่ค่อยสบายตัวนะคะบางคนไม่สบายใจนะคะนะความหวังที่ว่าคาดหวังมันไม่เป็นไปตามหวังหรือว่าอ่ามันหวังมันหวังไว้ร้อยได้แค่สามสิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้น้อยไปไม่พอใจนะคะนะอ่าเรื่องของหน้าที่การงานก็ยังยังได้อยู่แหละนะคุณนะถึงแม้ลึกๆมันจะมีปัญหาบ้างนะคะนะทำเป็นมองไม่เห็นซะนะนะคะนะบางคนถ้าไม่สบายต้องระวังโรคที่มันแอบแฝงนะคะนะควรจะหาหมดหาหมอนะคะเรื่องการเงินไม่ค่อยสู้ดีนะคุณมีความยากลำบากนิดนึงนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่าไพ่ออกมาเป็นเดทอีกนะคุณนะลองระวังเรื่องของอ่าข่าวคนเจ็บคนจากนะคะนะเรื่องของสุขภาพตัวคุณด้วยยวดยานพาหนะก็ต้องระวังนะคะนะอืมสุขภาพตัวคุณต้องดูดูแลตัวเองด้วยนะคะอ่าตามนั้นเลยต่อไปคนวันศุกร์บ้างนะคะ คนวันศุกร์มี หกไม้เท้านะคะ มี ไฮโรแฟนต์นะคะ มี สองเหรียญนะคะ เขาก็บอกว่าคนวันศุกร์นะเรื่องหน้าที่การงานการประจำนี่โดดเด่นมากนะคะนะคนที่มีงานประจำโดดเด่นมากนะคะมีไพ่พระก็คือมีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาหรือว่าเราเนี่ยนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะคะอาจจะมีเรื่องของการเงินหมุนเวียนนิดนึงวันนี้นะมีเงินเข้าแต่ก็ระวังมันออกเร็วนิดนึงนะคะบางคนถ้าไม่เกี่ยวข้องการเงินอาจจะเกี่ยวข้องการเดินทางนะคะวันนี้นะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่าระวังคนหน้าตึงๆอย่าเข้าใกล้อย่าไปยุ่งกับเขานะคะนะอยู่ห่างได้ห่างนะคะไม่ค่อยสู้ดีนะคะนะ ต่อไปคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์มากับเดทเลยคุณขาดูดิ อ่ามากับสอง สองถ้วยนะคะและสุดท้ายเป็นเก้าถ้วยนะคะคนวันเสาร์นะเขาบอกว่าที่ผ่านมาถ้าคุณแบบว่าจบกับอะไรบางอย่างคุณกำลังจะเกิดใหม่อีกครั้งนะคะนะหรือตอนนี้นะคะถ้าบางคนเคยเจอเรื่องร้ายๆทุกๆมานะคะตอนนี้คือเกิดใหม่อีกครั้งเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะก็ได้ชีวิตใหม่นะคะหรือบางคนอาจจะมีเรื่องของเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายต้องดูแลนะคะเพราะว่ามีไพ่ดวงไปหาหมอด้วยนะคะนะบางคนอาจจะเป็นโรคที่แบบว่า อ่าควรพบแพทย์นะคะมันก็ว่ามันเป็นบ่อยๆแล้วก็ไม่หายสักทีอะไรอย่างเงี้ยควรจะไปตรวจนิดนึงนะคะบางคนมองว่ารถเสียก็ได้นะบางบางคนก็อาจจะได้ข่าวคนเจ็บคนจากนิดนึงนะคะ ก็ต้องระวังตัวเองด้วยนะสุขภาพอุบัติเหตุอะไรเงี้ยต้องระวังหมดนะคะแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ยังมีความกินดีอยู่ดีแหละนะเก้าถ้วยนะคะมีลาภปากมีความอุดมสมบูรณ์นะคะขอไพ่ทักพิเศษไพ่ออกมาเป็น King of Swords ต้องระวังเรื่องของผู้มีอำนาจมากกว่านะคะพยายามอย่าเข้าไปใกล้หรือไป ต่อล้อต่อเถียงนะคะไม่คุ้มนะคะนะหลีกได้หลีกหลบได้หลบนะนะคะตามนั้นเลย จบแล้วทั้งเจ็ดวันเกิดเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ